โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสอนหา Pickaxe Trusty กันนะครับ ก่อนอื่นให้เรามี ไอ้นี่ก่อนนะครับ ไอ้ที่แปรรูปอะที่มันสามารถแปรรูปไอ้ซันได้ก่อนครับ ก็จะเป็น โอ้โหฟิวเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันก็จะเป็น ที่แปรรูป 4,000 เอ้ยไม่ใช่ 5,200 ขึ้นนะครับ จนถึง 7,600 นะ อันละ 350 เอ้ย 370 ไม่สามารถแปรรูปได้นะ พอเราแปรรูปเสร็จเราก็เก็บมานะครับ ผมหาอันที่มันไม่ค่อยแพงก่อน อันนี้นะ อันนี้ไม่แพง เดี๋ยวผมจะเอาไปบูชายัน อันนี้ก็เหมือนบูชายันเลยนะ <laughs> ต่อไปนะ ของที่เราต้องใช้คือ pickaxe นะ มี pickaxe อยู่ 3 อันนะที่เราต้องใช้ อันนี้ก็คือ 2 อันที่เราต้องใช้นะ เป็น pickaxe stone กับ pickaxe ขึ้นสนิมนะ Rusty ไม่รู้ออกเสียงถูกไหม นี่นะครับ วางเลย แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะ ราคาที่ 60 โอเค ตอนนี้ผมมีอันนี้ทำไมไม่ใช้วะ pickaxe นี้เป็น pickaxe ที่ใช้ดีอยู่นะ เดี๋ยวผมขึ้น stat ให้ดู จะตีช้ากว่าอัน 6,000 ชั่วโมงเท่าไหร่วะ 6,700 มั้ง เดี๋ยวผมให้ดู มันจะตีช้ากว่า อันนี้ ใช่ แล้วนึงตีไม่โดน นี่จะตีช้ากว่าอันนี้ อันนี้ตีเร็วกว่า แล้วก็ตีได้ถึง tier 6 แต่ผมดูความคุ้ม อันนี้คุ้มกว่านะ อันนี้มันรวมๆแบบไม่ถึงพันอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ที่ผมเอามา 300 อันนี้ 60 เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ pickaxe 200 อีกนะ ตามผมเลย เป็น pickaxe iron นะ รวมๆ ประมาณ 1,100 แต่ได้คุ้มมากเลย มันก็ไม่ได้ตี ช้าจนแย่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เรามาที่ถ้ำหายนี่นะ หลงทาง หมอกเยอะ นี่ มาที่ถ้ำนะ เข้าไปเลย <laughs> ทางนี้ก็จะน่ากลัวหน่อยนะ ชึบข้างขวาจะมี คนขายนะ แล้วก็ซื้อ อันนี้ไปเลยนะ อุ้ย อันนี้ ชึบ แล้วก็คุยกับพ่อค้านะ แล้วก็มาวางเลย เนี่ยนะครับของที่เราต้องใช้มีแค่นี้จริงๆนะครับ หลังจากที่เราซื้อเสร็จนะครับ ให้เราขับออกจากถ้ำนี้นะ พอออกจากถ้ำเสร็จนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะ เราจะขึ้นไปข้างบนภูเขานะ แต่ไม่ได้ขึ้นถึงสุดนะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู เราก็ตามป้ายเลยนะ นี่นะครับ จุดนี้นะ จะมีประตูอยู่ ให้เราเอาของลงไปนะ เดี๋ยวรวบก่อน รวบไปทีเดียวเลย ชึบ โอเค นี่นะครับ <laughs> ให้เราถืออันนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ เอานี่ไป นะครับ มันก็จะระเบิดออกมานะ เราใส่เข้าไปเลยนะ ชึบ แล้วก็จะมี pickaxe ตกลงมา นี่ <laughs> หรือว่าจะไม่ตกลงมาละ นี่นะครับ เราก็จะได้ Trusty Pickaxe มานะ ผมขึ้น stat ไว้อีกทีหนึ่งแล้วกัน มันเป็น pickaxe ที่โอเคอยู่นะ ราคาก็ 1,000ตีไป เพราะแร่มันก็ คุณก็หาขุดได้นะ <laughs> มันราคาไม่แพงมาก พอรวมๆกับแร่เนี่ย แร่ 300-400 โอเคนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าสงสัยหรือว่าถ้าผมพูดกระตุกอะไรไปขอโทษด้วยนะครับ ถ้าสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย โอเคนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ